解き放てエナジー銀河の彼方で輝き続ける炎のようにウルトラバウルトラバ
สวัสดีครับ อยู่กับผมตาเดชิซีโร่นะครับผม และนี่ก็คือช่อง Toku Reiichi นะครับผม กับการเล่นเกม Power Rangers Wild Force ฉบับ GBA นะครับผม ซึ่งในคราวที่แล้วนะครับผมได้เล่นเกมนี้ตีกับบอสไปแล้วนะครับผมใน part ที่ 4 ซึ่งใน part ที่ 5 นี้เราจะเป็นการ return นะครับผมไปเล่นด่านแรกใหม่อีกครั้งเพื่อไปเจอกับบอสนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โดยในครั้งนี้เราจะใช้ password เดิมนะครับผม password ที่เราได้มาจากตอนตีบอสเสร็จนะครับผม ซึ่ง password ที่ผมได้มานั้นก็จะเป็นตัวนี้ครับผม 7 9 M และ Y นะครับผมไปกันเลย นี่ครับผม มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม คือเราเล่นผ่านไปแล้วก็จะเป็นจุดที่เราเล่นไปแล้วก็คือมันจะติ๊กถูกไปให้เรียบร้อยหมดเลย ที่เหลือเราเล่นอันที่เรายังไม่ได้เล่นเท่านั้น ไป เริ่มจากอันแรกเหมือนเดิมก่อนนะครับผม แต่ว่า หลังจากที่เราตีบอสเสร็จนะครับผม จะสังเกตได้ว่าเราจะมีแค่เพียง 5 ตัวละครเหมือนเดิมนะครับผม ตัวละครที่ 6 อย่างPower Ranger ตัว Silver นะครับผม เราจะไม่ได้นะครับ ตัวสีน้ำเงิน ไอตัวสีเงินนะครับ เราจะไม่ได้ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ เล่นไปเดี๋ยวก็ได้คืนมาอยู่ดี ดังนั้นผมเหมือนเดิม ตามสไตล์เดิม ปึ๊บประมาณนี้ แล้วก็ลุย จึ๊บ นี่ นี่ ปับปับ ปึ๊บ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  อีก2ตัว อีก2ตัว โอ๊ย ชนกัน ครบแล้ว วิ่ง มา เตะ มีทั้งหมด8ตัว เอ้ย 7ตัว ปับปับปับ จับบินหน่อยดิ มา มา ครบแล้วไป โอ้ย โอ๊ย มาหนึ่งตัว ไหนดูสิมีทางไหนอีกโอเคมีแค่ทางเดิมเหมือนเดิมแล้วขอไปทางนี้ เฮ้ยเลือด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  เลือดลดต้องเก็บ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ วิ นี่ มาอีกตัวนี้อีกตัวนี้ จุ๊บจุ๊บ นี่ ไป โอ๊ย ตรงนี้อุตส่าห์ชนตึกได้อีกเนาะ มา9ตัว8 7 6ขอเก็บหน่อย นี่ นี่ เก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อยเลือด energy นี่ เรียบร้อยครบแล้ว มา ปึ๊บ มาโผล่มาแล้วโผล่มาโผล่มา นั่นแหละโผล่มา เอ้าอย่าหยุด นี่ นี่ โอ๊ย นี่ โอ๊ยชน โอ้เหมือนจะหล่น อย่าเพิ่งหล่นสิลูกอย่าเพิ่งหล่น บอกอย่าเพิ่งหล่นไม่เอาที่แล้ววิ่งผ่านมันยังสบายไม่ อ่ะ ปล่อยมันวิ่งอ่ะ จบ แม่ไม่เหมือนตอนแรกที่เล่นเลยเว้ย นี่เรียบร้อยแล้วก็จะ ประเด็จศึกเรียบร้อยมา ไปที่ด่านต่อไปเลยช็อตต่อไป จงขยายร่าง มาเรียกซอส เอาล่ะคราวนี้ในซอสนี้ ในครั้งนี้นะพูดผิดในครั้งนี้ เราก็จะมีซอสเพิ่มเหมือนเดิมนะครับผมจากที่เราเคยเล่นไปก่อนหน้านี้เห็นไหมตืดตืดนี่ซึ่งครั้งนี้ผมขอเลือกเดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะมีตัวไหนเนี่ย เอานี่ดีกว่า นี่ โอ๊ย ต่อยเลยจะถอยไปไหนแล้วจะถอยไปไหนจะถอยไปไหน บอกว่าจะถอย จะถอยไปไหนจะถอยไปไหน ไปเด็ดศึกไวเลย เรียบร้อย เรียบร้อยผมก็ได้รหัสมาอีกแล้วนะครับผม ไปต่อเลย ครั้งนี้ผมลงล่างนะครับ ปื๊ดเรียบร้อย Ghost Town นะครับผมเป็นด่าน Ghost Town ไป ในด่าน Ghost Town ก็นี่ประมาณนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะขอ เอางี้ละเอางี้ง่ายๆดี ไป ปุ๊บ นี่ อีตัว นี่ ปึ๊บ นี่ เช็คก่อนปึ๊บปึ๊บมีไปทั่วนั้นขอ ใช่ตรงนี้ไหม หรือไม่ใช่ตรงนี้อ๋อนี่ซอยนี้ นี่นี่นี่ นี่ ปึ๊บขอเก็บหน่อย นี่ ขอตรงไปอีกนะแป๊บหนึ่งปึ๊บเดี๋ยววนกลับมา นี่ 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 ดาบ ชึบนี่กระโดด โอ้ย ลากหน่อยสิ ปรับ นี่ มาไปทางนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บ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 เนี่ยมา ครบละไปอุ้ย เก็บได้ไหมเก็บได้ไม่ได้ ไม่ได้นี่นะลืมไป ตืด โอ้ย หนึ่งสองเองอะมานี่มานี่อย่าถอยอย่าหนีดิเตะกันเมื่อกี้ นี่นี่ นี่นี่นี่ ขอเลือดหน่อยครับโอ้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 เก็บ energy แล้วก็ไปโอ๊ย จับลากหน่อย ไว้ชน นี่ เก็บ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 นี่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  นี่ มันอยู่ทางไหนทางเข้าอ๋อนี่ทางเข้า ปึ๊บ เอาดิ นี่ไม่ตีไม่ตีทีนี้ไม่ตี ทีนี้ไม่ ตีเหรอ เก็บหน่อยขอเก็บหน่อยปึ๊บ ไป เดี๋ยวเวลาเจอบอสตรงนี้ละ ปึ๊บ ปับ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 นี่มา มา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 อีกตัวเดียว มาละมาละ อยู่ไหน ปึ๊บ กด พอตีปุ๊บจังหวะดนตรีต้องเปลี่ยนปั๊บทีนึงเรียบร้อย จับลากหน่อย วิ่ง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  ฮะ อ้าวจบแล้ว <laughs> โอ้ลืมดูเลือดมันเลยตีเพลินไปหน่อยเมื่อกี้ และด่านนี้ผมจะได้เอลเฟนมานะครับผมได้ช้างเพิ่ม ปื๊ด ทั้งหมด63ตัว เนี่ยผมได้ตัวนี้มาเพิ่มนะครับไหนน้องนี่ได้น้องช้างมาในด่านโกดทาว ไป ฉากขยายร่าง มาเนื่องจากเราได้ Elephant มาครับผมจะใช้เลยปื๊ด ซอสเลยซอสชิลไม่ใช่ชื่อนี้ปุ๊บนี่ถ้าตั้ง กัดฟุ๊บ ปึ๊บ นี่ มาไหม นี่ มา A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  มาเดี๋ยวท่าไหนขอดูหน่อยสิ ไม่ได้ดูนานแล้ว นี่อุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นี่อุ้ย ขอกัน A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  โอ้ย นี่อ้าวพอเด็ดซึก เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมนี่ก็จะเป็นรหัสผ่านอันที่ อันใหม่นะครับผมของผมเองก็จะเป็นอะไร ไม่3ก็ B แล้วก็ 79 M7 นะครับผมนี่คือรหัสใหม่ผมนะครับผมที่จะได้เล่นใน part ถัดไปนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับผม ไปละบ๊ายบาย เจอกัน ด่านถัดไปนะครับ